เรามานั่งนับเลข เอา11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถเขียนเครื่องหมาย เท่ากับ มากกว่า หรือน้อยกว่า เพื่อแสดงจำนวนการเปรียบเทียบได้ค่ะ
มากกว่า น้อยกว่า
มากกว่า
น้อยกว่า
มากกว่า
น้อยกว่า
มากกว่า
น้อยกว่า
แหม สนุกสนานกับการเปรียบเทียบจำนวนกันใหญ่เลยนะจ๊ะ สองพี่น้องมากกว่าน้อยกว่า ก็เรื่องตัวเลขเป็นเรื่องที่สนุกมากนี่ครับ
ใช่แล้วค่ะ มีเรื่องให้ทำไม่รู้จักเบื่อเลย
สวัสดีครับน้องๆ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย พี่คือพี่เสื้อยืดที่มักจะมาพร้อมกับเรื่องราวสนุกสนานของการนับจำนวนอยู่เสมอนะครับ น้องๆยังคงจำหลักการเปรียบเทียบจำนวนกันได้หรือเปล่าเอ่ย
จำนวนสองจำนวนที่ไม่เท่ากัน เมื่อจับคู่กันแล้ว กลุ่มที่มีของเหลือ แสดงว่ามีค่ามากกว่า
เมื่อจับคู่แล้ว กลุ่มที่ไม่มีของเหลือ แสดงว่ามีค่าน้อยกว่า
กระต่ายกับเต่ากำลังวิ่งแข่งขันกันอยู่ค่ะ เพื่อนๆคิดว่า กระต่ายหรือเต่ามีจำนวนมากกว่ากันคะ
กระต่ายมีอยู่4ตัว ส่วนเต่ามีอยู่2ตัว เมื่อนำมาจับคู่กันแล้ว กระต่ายมากกว่าเต่าครับ
แล้วพี่รู้หรือเปล่าคะว่า กระต่ายมีจำนวนมากกว่าเต่ากี่ตัว
รู้สิรู้ ดูจากจำนวนกระต่ายที่จับคู่แล้วมีเศษเหลือ2ตัว กระต่ายมีมากกว่าเต่า2ตัวจ้า
หรือพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่า เต่าน้อยกว่ากระต่ายอยู่2ตัวค่ะ
4มากกว่า2อยู่2หรือ2น้อยกว่า4อยู่2ครับ
สรุปสั้นๆอย่างนี้นี่เอง โอ้โห ดีจังเลยค่ะ ประหยัดเวลา แถมเห็นภาพชัดเจนกว่ากันเยอะ
4มากกว่า3อยู่1หรือ3น้อยกว่า4อยู่1ไม่มีรูปภาพการจับคู่มาให้แล้วจะเปรียบเทียบจำนวนยังไงล่ะเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณมากกว่าเขาจะมีปัญหากับการเปรียบเทียบจำนวนแบบไม่ต้องจับคู่นะครับ ถ้าไม่ใช้การจับคู่ น้องๆก็ต้องเข้าใจค่าของจำนวนเลขให้แม่นยำ นำตัวเลขมาเปรียบเทียบกัน เช่น 6 มากกว่า 2 ยังจำได้ไหมครับ สัญลักษณ์แทนคำว่า เท่ากับ ไม่เท่ากับ มากกว่า น้อยกว่า เช่น 6 ไม่เท่ากับ 2 6 มากกว่า 2 หรืออาจพูดอีกอย่างว่า 2 น้อยกว่า 6 แต่จะมากกว่าหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่นั้น ก็ต้องอาศัยการเปรียบเทียบโดย งานนี้คงต้องขอยืมมือคนพิเศษมาช่วยเราแก้ปัญหาแล้วล่ะครับ สวัสดีครับคุณมากกว่า สวัสดีครับคุณเครื่องหมายลบ คุณเครื่องหมายลบจะมาช่วยผมไขข้อข้องใจนี้ใช่ไหม ใช่แล้วครับ เพราะหน้าที่หนึ่งของการลบคือการเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนว่าแตกต่างกันเท่าใด คุณมากกว่าดูนี่นะครับ ในการเปรียบเทียบจำนวนว่ามีอยู่มากกว่าอีกจำนวนอยู่เท่าไหร่นั้น เราสามารถทำได้โดยการนำจำนวนน้อยกว่าไปลบออกจำนวนที่มากกว่า เช่น เราจะหาว่า 4 มากกว่า 1 อยู่เท่าไหร่ หรือหาว่า 1 น้อยกว่า 4 อยู่เท่าไหร่ เราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แบบนี้ครับ 4 ลบด้วย 1 ซึ่งผลที่ออกมาก็คือ 3 ครับ 4 ลบด้วย 1 เท่ากับ 3 ครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเราอยากทราบว่า 7 มากกว่า 3 อยู่เท่าไหร่ หรือ 3 น้อยกว่า 7 อยู่เท่าไหร่ เราจะต้องนำ 7 มาลบด้วย 3 ซึ่ง 7 ลบด้วย 3 เท่ากับ 4 ดังนั้น 7 มากกว่า 3 อยู่ 4 หรือ 3 น้อยกว่า 7 อยู่ 4 นั่นเองครับ หรือถ้าน้องๆอยากทราบว่า 8 มากกว่า 2 อยู่เท่าไหร่ หรือ 2 น้อยกว่า 8 อยู่เท่าไหร่ เราก็นำ 8 ลบด้วย 2 ซึ่งได้ผลลัพธ์เท่ากับ 6 ดังนั้น 8 มากกว่า 2 อยู่ 6 หรือ 2 น้อยกว่า 8 อยู่ 6 นั่นเองครับ จำนวนที่มากกว่า ลบด้วย
จำนวนที่น้อยกว่า
เพียงแค่นี้น้องๆก็หาความต่างของสองจำนวนได้แล้วครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
เข้าใจเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนโดยการใช้การลบการช่วยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่น้องๆคนเก่งทุกคนจะได้แสดงฝีมือกันแล้วล่ะครับ จำนวนไก่มากกว่าจำนวนเต่าอยู่เท่าไหร่ จำนวนนกน้อยกว่าจำนวนกระต่ายอยู่เท่าไหร่ จำนวนกระรอกมากกว่าจำนวนแมวอยู่เท่าไหร่ จำนวนปลาดาวมากกว่าจำนวนปลาอยู่เท่าไหร่ จำนวนลิงน้อยกว่าจำนวนกวางอยู่เท่าไหร่ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ตอนนี้น้องๆสามารถเปรียบเทียบจำนวนได้เก่งขึ้นจากเดิมที่เคยเปรียบเทียบจำนวนโดยการจับคู่ กลายมาเป็นเปรียบเทียบด้วยการลบจำนวนที่มากกว่ากับน้อยกว่าแทน ต้องขอบคุณพี่เครื่องหมายลบด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าเรื่องตัวเลขยิ่งเรียนมากยิ่งสนุกมาก น้องๆอย่าลืมฝึกฝนและทบทวนสิ่งที่เรียนมาเยอะๆนะครับ ครั้งหน้าเราจะได้มาสนุกกันต่อและพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
แบบฝึกหัดหน้าที่ 114 การเขียนเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ โดยคำสั่งนะคะให้เด็กๆเติมเครื่องหมาย มากกว่า น้อยกว่า หรือเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ลงไปด้านล่าง เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาลองทบทวนเรื่องเครื่องหมายกันดูนะคะ มากกว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ มากกว่า แบบนี้ เรียกว่าน้อยกว่า สังเกตตรงนี้นะคะเด็กๆ ถ้าเกิดตรงนี้ ปากเปิดกว้าง นี่ค่ะปากเปิดกว้าง เรียกว่ามากกว่า แต่ถ้าเกิดว่าเปิดนิดเดียว นี่ไม่เปิดเลยเนาะตรงนี้นะคะ คือน้อยกว่า หรือเด็กๆจะลองคิดว่าเครื่องหมายนี้คือปากจระเข้ก็ได้นะคะ ถ้าฝั่งไหนเยอะกว่าจระเข้จะงับไปกินฝั่งนั้น ถ้าอย่างเช่นอันนี้นะคะ มีแก้วน้ำอยู่ 12 ใบ แก้วน้ำนี้มี 12 ใบ แต่ตุ๊กตามี 15 ใบ เด็กๆคิดว่าจระเข้จะอ้าปากงับฝั่งไหนคะ งับฝั่งที่มีเยอะกว่าใช่ไหมคะ เพราะว่า จระเข้นั้นตะกระมากเลย จะอ้าปากงับฝั่งนี้ ซึ่งเวลาเราอ้าปากด้านนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นจุดเล็กๆนะคะ ปากจะตรงนี้จะเป็นตูด จะเป็นก้นนะคะ อันนี้ก็คือ เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ แสดงว่า 12 นะคะ น้อยกว่า 15 เราก็จะอ้าฟังปากนะคะ กินเลข 15 เข้าไป แล้วด้านนี้ล่ะคะ กุญแจ 14 อัน และลูกกุญแจอีก 13 อันค่ะ เราก็จะอ้าปากไปทางเลข 14 นั่นคือเครื่องหมายมากกว่าค่ะ ต่อไปค่ะ 16 กับ 19 ล่ะคะ เด็กๆควรใส่เครื่องหมายอะไรลงไปดี ระหว่างมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 115 ให้เด็กๆนะคะ เติมเครื่องหมาย มากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับนะคะ ลงไปในช่องว่างด้านล่างค่ะ โดยที่เราจะมีเส้นจำนวนให้ดูเหมือนเดิมเลย ทางฝั่งขวาเรียกว่า มากกว่า ทางฝั่งซ้ายคือ น้อยกว่าค่ะ เด็กๆสามารถจดโน้ตไว้ด้านข้างแบบคุณครูได้นะคะ เครื่องหมายแบบนี้ อ้าปากแบบนี้ เรียก มากกว่าค่ะ ถ้าอ้าปากแบบนี้ เรียกว่า น้อยกว่าค่ะ แต่ถ้าเป็นขีดสองขีดแบบนี้ เรียกว่า เท่ากันค่ะ เท่ากันหรือเท่ากับนั่นเอง หรือเด็กๆจะคิดว่าเป็นจระเข้ก็ได้นะคะ เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าคือจระเข้จะอ้าปากไปด้านที่มีตัวเลขที่มากกว่านะคะ 11 กับ 13 11 น้อยกว่า 13 ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ 18 มากกว่า 13 ใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ 17 มากกว่า 15 ใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ 14 น้อยกว่า 19 ใส่เครื่องหมาย น้อยกว่าค่ะ และ 6 ข้อสุดท้ายนี้นะคะ ครูจะให้เด็กๆนะคะ ลองฝึกฝนทำดูนะคะว่าเด็กๆได้คำตอบแบบไหนค่ะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้คือ เครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า เราสามารถใช้เครื่องหมายเหล่านี้แสดงการเปรียบเทียบจำนวนได้ค่ะ จากนี้นะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 114 และในหน้าที่ 115 ค่ะ